เอาละตามที่ผมจะบอก ทำคลิปเกม โอเค สร้างใหม่ครับผม สร้างใหม่ โอเค ครับ เกม ได้แล้ว เดี๋ยว ตัดไม้ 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 อย่าไปอีก อ้าว ตัดไม้ โคตรนาน แปดล้านกว่าชาติเขาจะทำได้ มองไรหมู ครับครับครับ นี่ เฮ้ย ทำไมควักขวานมาวะ เออ ฮัลโหล เกมนี้จะแปลกกว่าไมน์คราฟผม แปลกโคตร เออ ผมจะเล่นหลังคลิป หลังโทรศัพท์ไปแป๊บหนึ่งนะครับผม บางครั้งผมผมจะเล่น ตัดต่อไป ตัดต่อไป ตัด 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 นี่ ได้แล้ว โอเค เออ โอเค แค่นี้พอ ตัดไม้ ตัดไม้ หมู่บ้านครับผม เอาฟางมาทำเตียงครับผม มันค่อยจะได้ นอน แค่นี้แหละ คงจะไม่มี ขุดขุดขุด มันมีของมากมายมากโคตรๆเดี๋ยวจะให้ดู ไม่ได้ลงมอดนะครับผม มันมีอยู่แล้ว อันนี้มันลงมอดไปได้ ดู texture pack มันครับผม โอเค นี่ครับ มันไม่สบายตา ผมก็เลยไม่เอา ไปละ เหมือนเดิม โอเค ทานทานจำเป็น เอาไว้รอลงเหมือง ไปหาดินแดนใหม่ครับผม ถ้าเจอเหล็กก็ขุด ถ้าไม่เจอก็ไม่ขุด โอ้โหสลับ ขอสิบไลค์ครับผม โอ้โหโอ้เพื่อเป็นกำลังใจให้ พาต่อไปมาครับผม อุ้ย โทษทีหมู โทษที เลือดเปื้อนเลยครับผม เอาไปเอาไป อันนี้ก็ทำเป็นสีแดงได้ครับผม ถ้าใครรู้แล้วก็ เออ ไม่ต้อง จะ มันโง่ครับ อุ้ย ครับผม ตีขี้ครับผม เฮ้ย ลูก ตาย ดินแดนนี้ก็ไม่เอา ผมต้องการดินแดนที่มันดีกว่านี้ นี่นี่ นี่ อุ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ใครจะไปดู Minecraft ก็ไปดูกับพี่แท็กก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่แท็กก็ทำ Minecraft เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เหมือนผมนะ ตาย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 ไป ตาย ตาย เอออ้อยต้องการ แตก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 ไหมแตกไหมแตกไหมจะแตกหรือเปล่า แตกแตกแตกแน่นอนแตกแน่นอนนี้ก่อน เวลอัพเลเวลสอง เออ พี่แกมา ทิ้งไป เออ ขุด ขุด ขุดเหล็กในตอนแรกสำคัญแต่ถ้าตอนหน้าๆไปมันก็จะเป็นขยะ ขยะ เฮ้ย เกมนี้มันเล่นยากโคตรยากนะไม่ใช่ยาก คุ้นเคยกับภาษาอีสานเกินไปเออเจี๊ย เกือบแตก ต้นไม้นี่โคตรดีครับผม เออของ อืม นี่ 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 นี่นี่ ต้นไม้นี้ได้ทีละหกทีละสิบทีละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผมเยอะมาก ไกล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  ทำคลิปทำคลิป มันเอาไว้เอา อ่าทางละ เร็ว เร็วจัง เฮ้ย ไม่ ไปไปไป ไป ไปไปเอ๊ะอะไรอ๋อฐานเอ๊ะ อ๋อวันเด็กบักโอเค เออ เอานี่แหละ พื้นที่แหละ มันมีสายด้วย เป็นสีนี้ โอเค ก็น่าจะสั้นๆแค่นี้นะครับผม โอเค part แรกก็จบไปแล้ว ลาก่อน